จะดีไหมถ้าวันนี้คุณตัดสินใจที่จะถอยออกมาจากเขาจริงๆจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณตั้งใจถอยออกจากเขามาดูพลังงานกันนะคะอาจารย์จะหยิบให้กับคุณนะคะสามใบถ้าคุณนะคะถอยออกมาจากเขาจะเป็นอย่างไรนะคะเป็นไพ่นั่นแปลความหมายว่านะคะตัวเขาเองนะคะ ตัวเขาเองนั้นจะง้อคุณค่ะเพราะว่าด้วยตัวเขาเองนั้นยังมีใจรักและอาวรณ์กับคุณนั่นเองนะคะเอาเป็นว่า เขาต้องการให้คุณนั้นนะคะอยู่กับเขาอยู่เขายังเห็นความสำคัญกับตัวคุณอยู่ดังนั้นเขาย่อมแคร์คุณแน่นอนนะคะและขอต่อนะคะและ เขาจะเสียใจหรือไม่ถ้าคุณถอยออกมานะคะเสียใจไหมนะคะก็เป็นพลังงานนะคะ เป็นพลังงานเจ็ดถ้วยนะคะเจ็ดถ้วยนั่นแปลความหมายว่าเขานั้นนะคะเขานั้นนะคะ คิดมาก นะคะมองว่าถึงจะมีตัวเลือกมากมาย แต่ว่าก็ไม่มีใครเหมือนคุณความรักความจริงใจที่คุณมีให้เขานั้นที่สุดแล้วเขาย่อมเสียใจถึงแม้ว่าตัวเขาเองนั้นจะมีตัวเลือกมากมายนั่นเองนะคะขออีกหนึ่งใบแล้วกันนะคะและ นะคะจะยังไงไพ่อยากจะบอกอะไรกับใบสุดท้ายนะคะไพ่อยากบอกอะไร โอ้เป็นไพ่อะไรเอ่ยนะคะก็เป็นไพ่เด็กถือดาบนะคะเด็กถือดาบเนี่ยก็คือเป็นเด็กดื้อเด็กสนเนาะคือเขาก็ไม่ยอมนะคะเขาจะไม่ยอมให้คุณเลิกกับเขาดังนั้นเขาก็จะงอแงหรือเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อนะคะเขาเรียกว่ามีการประชดประชันด้วยนะคะเรียกร้องความสนใจ เอาที่แน่ๆ เขาก็ไม่ยอมก็เป็นนักเลงนั่นแหละค่ะนะคะอาจจะอาละวาดคุณหรือทำประชดกับคุณ ถึงอย่างไรถ้าคุณคิดว่านะคะคุณจะถอยออกจากเขาจริงๆก็ขอให้คุยด้วยเหตุผลนะคะเพราะตัวเขานะคะเท่าที่ดูแล้วเขารักคุณค่ะ อย่างไรก็แล้วแต่นะคะ ทุกคู่ย่อมมีปัญหาปรับความเข้าใจกันย่อมกลับมาดีกันได้นะคะเพราะดูแล้วเขารักคุณและคุณคงเป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับเขาอยากจะดูดวงส่วนตัวให้ละเอียดนะคะทักลิงก์ไลน์ใต้โปรไฟล์ได้เลยค่ะ